สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำข้าวหมกไก่พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาหมักไก่กันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือเนื้อไก่นะคะ วันนี้แม่ซีใช้ส่วนสะโพกแล้วก็น่องค่ะ ใช้น่อง 2 ชิ้น สะโพก 2 ชิ้นค่ะ สูตรนี้สามารถหมักได้สูงสุด 5 ชิ้นนะคะ ตามมาด้วยนมข้นจืด เกลือป่น ผงปรุงรสไก่ ยี่หร่าแล้วก็ลูกผักชีนำไปคั่วให้หอมแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ ผงกะหรี่แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ปืนไขว้นะคะ buttermilk หรือว่านมเปรี้ยวทำเองโดยการใส่นมข้นจืดลงไป 80 ml นะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป 1 ฝาเล็กๆค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ 10 นาที นมจะจับตัวเป็นลิ่มค่ะ เราก็จะได้นมเปรี้ยวทำเองแล้วนะคะ หรือไม่ถ้าใครไม่อยากทำแบบนี้ ก็สามารถใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติแทนได้ แต่แม่ซีว่าแบบนั้นเนื้อมันจะหนักไปค่ะ ถ้าสามารถทำเองได้แบบนี้ก็ให้ทำเองจะดีกว่าค่ะ และสำหรับเครื่องเทศในจานนี้จะบอกว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เนื่องจากในผงกะหรี่มันจะมีเครื่องเทศเหล่านี้ป่นใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครมีติดบ้านไว้แล้วหรือสามารถหาได้ ใส่ไปเพิ่มก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับข้าวหมกของเราค่ะ ซึ่งก็จะมีอบเชยแท่ง ลูกกระวาน ใบกระวานค่ะ และก็ตัวนี้ก็คือหญ้าฝรั่นค่ะ หญ้าฝรั่นจะทำให้ข้าวหมกมีสีสวยขึ้นค่ะ สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองอมส้มอมแดงนะคะ แล้วสรรพคุณเยอะมากค่ะ ข้อเสียราคาแพงแล้วก็ค่อนข้างหายาก ฟู้ดแลนด์น่าจะมีนะคะ หรือไม่ก็สั่งใน Shopee ค่ะ กล่องนี้ราคา 270 บาท แต่เวลาใช้เราใช้แค่หยิบมือเล็กๆเท่านั้นนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันแพงไปหรือว่าหาไม่ได้ สามารถใช้ผงขมิ้นแทนได้ค่ะ เราจะเริ่มหมักไก่โดยการใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปยกเว้นหญ้าฝรั่นค่ะ แต่ถ้าใครใช้ผงขมิ้นแทนเนี่ยสามารถใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ อัตราส่วนที่ใส่ผงขมิ้นก็คือครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ นมเปรี้ยวทำเองค่ะ นมข้นจืด เกลือ ผงปรุงรส ผงกะหรี่ ยี่หร่าบด ลูกผักชีบด อบเชย หักครึ่งนะคะ ลูกกระวานใบกระวาน ผสมให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่เนี่ยใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใช้พลาสติกแรปแล้วก็นำแช่ตู้เย็นอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ใครมีเวลาก็หมักไปเลย 3 ชั่วโมงค่ะ จะยิ่งเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ระหว่างรอหมักไก่เราก็มาเจียวหอมแดงกันค่ะ ใช้หอมแดงซอยประมาณ 150 กรัมนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ คนตลอดเวลาจนกระทั่งหอมมีสีเหลืองทองก็เอาขึ้นได้เลย อย่าปล่อยให้สีเข้มตั้งแต่ในกระทะนะคะ เพราะเวลายกขึ้นเนี่ยความร้อนยังคงอยู่ สีจะเข้มขึ้นอีกค่ะ เหลืองประมาณนี้ก็พอค่ะ ตักขึ้นไปแยกน้ำแยกเนื้อไว้นะคะ มาต่อด้วยการทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกชี้ฟ้าสีเขียว พริกขี้หนูสีเขียว ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะ ใบสะระแหน่ใช้แต่ใบค่ะ ผักชีใช้ทั้งใบแล้วก็รากด้วยนะคะ น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายขิงแก่ค่ะ ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดแก๊สค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำเปล่า เกลือป่น เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายดีแล้วก็รอจนกระทั่งส่วนผสมเดือดนะคะ แล้วก็ให้ข้นขึ้นเล็กน้อยไม่ต้องให้ข้นหนืดมากก็ใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะ ให้ข้นหนืดประมาณนี้นะคะ เล็กน้อยเท่านั้น ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ พริกและผักทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่เครื่องปั่น เราจะนำไปบดให้ละเอียดค่ะ ตักไปผสมกับน้ำเชื่อมที่เย็นแล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ชิมนะคะ รสชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตัวนี้จะออกหวานนำ เค็มตามนิดๆ แล้วก็เปรี้ยวนิดเดียวค่ะ แต่เวลาทานกับข้าวหมกไก่เนี่ยจะเข้ากันลงตัวมากค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็หมักครบเวลาแล้วค่ะ สีสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนหรือว่าไฟอ่อนนะคะ แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะนำไก่ลงทอดให้แค่หนังตึงๆเท่านั้นนะคะ น้ำเนี่ยไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวเราจะนำไปหุงข้าวค่ะ เอาด้านหนังลงก่อนนะคะ เราทอดให้แค่หนังตึงๆ แล้วก็มีความเกรียมนิดๆก็ใช้ได้กลับด้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องทอดจนสุกดีค่ะ แม่ซีใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ การทอดก่อนเนี่ยก็จะทำให้หนังสวยแล้วก็ไก่มีความหอมมากขึ้นค่ะ โอเค ประมาณนี้ใช้ได้เลยค่ะ ตักขึ้นใส่จานไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนจะทอดกระทะถัดไปให้เอาพวกเศษดำๆออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไก่จะดำไม่สวยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเครื่องผัดแล้วก็หุงข้าวกันค่ะ ตัวแรกเลยก็คือข้าวหอมมะลิเก่า แม่ซีใช้ตัวเดียวกันกับในคลิปข้าวมันไก่เลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ตามมาด้วยน้ำเปล่า แต่ถ้าใครมีน้ำซุปให้ใช้น้ำซุปนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่า แล้วก็เพิ่มเติมด้วยผงปรุงรสไก่ค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น หญ้าฝรั่น น้ำหมักไก่ที่เหลือ แล้วก็เครื่องผัดซึ่งจะประกอบไปด้วยกระเทียมจีน หอมแดง ขิงแก่ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ นำเครื่องผัดก็คือหอมแดง กระเทียม หอมใหญ่ แล้วก็ขิงแก่เนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่โถบด เราจะบดให้ละเอียดค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อน จากนั้นใส่น้ำมันหอมเจียวลงไป 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเนยสด และเครื่องที่เราบดเอาไว้นะคะ ผัดทุกอย่างให้หอมดีเลยค่ะ ผัดแค่พอหอมเหลืองค่ะไม่ต้องผัดจนกระทั่งกรอบนะคะจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปข้าวเนี่ยต้องเอาไปซาวน้ำแล้วก็สะเด็ดให้แห้งก่อนนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เราผัดไม่นานค่ะแม่ซีผัดมาได้สักประมาณ3 นาทีก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เทใส่หม้อที่เราจะใช้หุงค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำหมักไก่ที่เหลือ ผงปรุงรส เกลือป่น น้ำตาลทราย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หญ้าฝรั่น แค่นี้เองค่ะ สุดท้ายไก่ที่เราทำไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะนำไปหุงกันเลยค่ะ กดหุงแบบปกติได้เลยนะคะ พอผ่านไปครึ่งทางหรือว่าข้าวเกือบจะสุกให้เพื่อนๆมาคนหนึ่งรอบนะคะ ทุกอย่างจะได้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบ หุงต่อไปจนข้าวสุกแล้วก็ระอุดีเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวก็สุกดีแล้วค่ะแม่ซีปล่อยให้ระอุไปเลยนะคะสักประมาณ20 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ หอมน่าทานสุดๆค่ะข้าวก็เรียงเม็ดดีนะคะเดี๋ยวแม่ซีลองชิมค่ะ ข้าวสุกทั่วถึงนะคะรสชาติอร่อยมากๆเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่เราทำไว้หรือใครจะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะตกแต่งด้วยหอมเจียวให้สวยงามค่ะ ข้าวหมกไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ใส่น้ำจิ้มลงไปนิดนึง ก็ไก่ ไก่สุกดีนะคะ ข้าวสุกนุ่ม หอมผงกะหรี่ แล้วก็หอมเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปนะคะ ทานกับหอมเจียว น้ำจิ้ม แล้วก็ไก่ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ย แป๊บเดียวก็เสร็จ ทำง่ายและอร่อยมากๆค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ